วันนี้เรามาที่วัดหัวคู้ วัดหัวคู้
กินเลยลูก อาน้องชายเดี๋ยวอาป้อน
ลาดกระบังห้าสี่ทับหนึ่ง จอม ได้อะไรมามาดูดิ โอ้โห อร่อยเลยนะ
วันนี้เขาเลี้ยงกะเพราไข่ดาว
กะเพราไข่ดาวครับวันนี้ครับ อืม เยี่ยมยอด ยอดเยี่ยม ริมคลอง ริมคลองที่เดิม อร่อย อืมอร่อยเยี่ยมเลย อืมก็กินกันเมามันและอร่อย
ของหนูมียูโรไหมพี่ปู
อันนี้อะไรเนี่ย
เอาไหม
ไข่ดาวเหรอ
เดี๋ยวอาแกะให้
กินมากินกินผัดกะเพราไหมเพราะอร่อยอยู่นะไปไหม
เอาเชิญ
จอมมุ่งหน้าไปเอานี่เลยเลยยกิ โอ้ร้ายจริงๆจอมนี่ บอกเลย แล้วเด็กคนนี้อะไรเนี่ย น้องเชอ ไงมั่ง มาลุย ลุยข้าวเปล่า เฮ้ย ข้าวผัดกะเพรา นี่อากาศดี ข้าวอร่อย มาวัดนี้ครับ แจ๋วเลย
จะไม่เอา
วัดคูวัดหัวคู้ ลาดกระบังห้าสี่ มาทำบุญกันเยอะครับตอนนี้แจ๋วชอบเลย เฮ้